สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อกี้คือไปเดินเซเว่นแล้วก็แบบเจออันนี้มา ginger ขิงใช่ไหม คืออันเนี้ยเราอะอยากลองตั้งแต่ Selena Gomez เขาดู Ginger Shots นะคะ
So, this looks more than a shot to me. That feels like a...
Yeah, but you're not gonna get sick. Ready?
Okay, okay. Down the hatch. Here we go.
นะคะ แต่ว่าไม่เคยไม่เคยเจอนะ แต่ หรือว่าเราไม่สังเกตเองไม่รู้ แต่ว่าอันนี้มีแล้วนะคะทุกคนก็อยากลอง <laughs> อ๋อคือปกติคนไม่กินนะ แต่ว่าอันนี้คือมีความบันเทิงอยากลอง <laughs> จะเป็นยังไงไม่รู้ อืมอ่ะแปลกๆแปลกๆแต่ก็มันเป็นกลิ่นของกระทิงนี่แหละ Oh my god, this is so คือตื่นเลยอะ Beta glucan Vit C หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็คือมี lemon juice from lemon juice concentrate twenty percent, ginger root extract from U S ginger fresh juice powder seventy-three point nine eight percent, wildflower honey three percent, ginger extract powder zero point two percent, vitamin C zero point zero nine five percent, beta glucan glucan zero point one percent, zinc gluconate zero point zero two seven two percent, vitamin E zero point zero two two zero five percent and so on. ก็คือดีไหมก็ดีนะ คือตื่นเลยอะ ปกติแล้วเขาบอกว่าเซลีนาโกเมสเขาบอกว่าเขากินทุกเช้ามั้งอันเนี้ยแบบเป็นช็อตแบบช็อตแก้วช็อตเล็กๆอะแล้วก็เขาก็อุกไปหนึ่งที แต่เราไม่น่าจะอุกไป อันนี้ก็แย่แล้วนะ จริง ขอครึ่งครึ่งขวดพอก่อนนะทุกคนอ่า <laughs> แปลกมากบอกเลยจริงๆ แต่อร่อยแนะนำให้กินนะคะทุกคน เดี๋ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำงานสาย ตอนนี้ก็อ่าเจ็ดโมงครึ่งกว่าๆแล้วนะคะ บ๊ายบาย